คำยืนยัน ฉันเป็นคนมีเสน่ห์ ช่วงเวลาที่คุณเพิ่งตื่นนอน ช่วงที่คุณยังงัวเงีย คือช่วงเวลาที่จิตใต้สำนึกของคุณ เปิดรับคำพูดที่ทรงพลังได้ดีที่สุด จงหลับตาสูดลมหายใจลึกๆ แล้วให้คำพูดเหล่านี้ แทรกซึมเข้าไปในจิตใจของคุณอย่างลึกซึ้ง เพราะคุณกำลังจะกลายเป็นคนที่มีเสน่ห์ในทุกสายตา และทุกคนจะได้สัมผัสถึงพลังที่น่าหลงใหลในตัวคุณ ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆ และผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ฉันคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ทุกครั้งที่ฉันปรากฏตัว ฉันสร้างความประทับใจให้คนรอบตัว รอยยิ้มของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมั่นใจในตัวเองและสิ่งนั้นทำให้ฉันมีเสน่ห์ ทุกสายตาที่มองมาหาฉัน สัมผัสได้ถึงพลังแห่งความน่าหลงใหล ฉันดึงดูดสิ่งดีๆและผู้คนที่ดีเข้ามาในชีวิต ฉันมีพลังดึงดูดที่ทำให้คนรอบตัวรู้สึกดี ทุกคำพูดของฉันเต็มไปด้วยพลังและความมั่นใจ ฉันมีคุณค่าและสิ่งนั้นเพิ่มเสน่ห์ให้กับตัวฉัน ความมั่นใจของฉันเปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก ทุกการกระทำของฉันเต็มไปด้วยความน่าหลงใหล ฉันมีพลังพิเศษที่ทำให้ผู้คนรู้สึกอบอุ่นเมื่อได้อยู่ใกล้ๆฉัน ทุกคนที่พบฉันสัมผัสได้ถึงความเป็นมิตรและพลังบวก ฉันเป็นคนที่คนรอบตัวอยากอยู่ใกล้ๆ ฉันมั่นใจในรูปร่างและบุคลิกของตัวเอง เสียงของฉันเปี่ยมด้วยพลังแห่งการดึงดูด ฉันมีเอกลักษณ์ที่ทำให้ฉันโดดเด่นในทุกๆที่ ฉันคือแม่เหล็กที่ดึงดูดโอกาสดีๆและความรัก ฉันรู้ว่าฉันมีเสน่ห์ และฉันก็ใช้มันเพื่อสร้างพลังบวก เสน่ห์ของฉันคือของขวัญที่ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต จงจดจำไว้ว่า ทุกครั้งที่คุณได้ฟังคำพูดเหล่านี้ จิตใต้สำนึกของคุณกำลังถูกปลุกให้เห็นถึงความจริงว่า คุณคือคนที่มีเสน่ห์ตามธรรมชาติ ฟังสิ่งนี้ต่อเนื่องทุกวัน เป็นเวลาติดต่อกัน ยี่สิบเอ็ด วัน แล้วคุณจะเห็นว่าโลกของคุณเริ่มเปลี่ยนแปลงไป เพราะเสน่ห์ของคุณทำให้ทุกสิ่งเป็นไปได้